ยังไงคะ
และ
จะมาคืนบอก
คัน
คันที่
อ๋อครับผม
ขอคืนเนาะ
ครับ มาขึ้นคือให้ผมบอก
นะ
ผม
ให้ก็ได้
เอาไปทอดวัด ป่าเลย
คันนั้นอันนั้นก็ได้บอส คันนะคะให้
คันคือให้
ขออนุโมทนากับท่านพระครูพัทรธรรมประยุทธ์ ได้มาร่วม ทำบุญ เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งหมื่นบาทขออนุโมทนากับท่านพระครูพัทรธรรมประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดศิลามงคล เจ้าคณะตำบลธาตุพนม ไอ้ธรรมยุทธ์นะครับเอาด้วยความเคารพอย่างสูง เอาจะแจ้งแล้วพี่น้อง สามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า เป็น สี่หมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า สาธุขออนุโมทนา
ขออนุญาตให้
นิมนต์ขอ ตาครับขออนุญาตครับ
แสนหนึ่งพัน
ทำไมไม่เอานายกด้วย
เฉพาะก่อนเฉพาะ
ไปบ่ได้มันไปบ่ได้
ตาตาอยู่
มันไปมันเห็น
ได้ได้ครับ
ถ่ายถ่ายไว้ด้วย
แสนหนึ่งพันครับ
เออ
นี่นี่
หนึ่งแสนหนึ่งพัน
รวมนะครับ
อ๋อ เมื่อวานได้ห้าหมื่นวันนี้ได้สี่หมื่นหก
ก็ได้หน่อยแค่หมื่นเมื่อวานเท่าไหร่นะห้าหมื่น
เมื่อคืนนี้ได้ห้าห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
ลง
สามสิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเมื่อคืนนี้ แต่เช้านี้ได้สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า
เออ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ตั้งใจรับพรนะจะได้พรได้ก่อนจะกลับเด้อ ถวายมาแล้วเรา ขอมาถวายขอพร ตามอนุโมทนาพระบุญแสดงธรรมที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่ดีทำดี ขออำนาจบุญกุศลอันนี้ก็เป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยพระนักกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครได้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ทานที่ได้อุทิศให้แล้วในโลกนี้ ยังสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ได้รับโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุริตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยตา เหมือนแก้วเนียนสว่างสวยควรยินดี สัพพิติโยโยชันตุความจะไรทั้งปวงจงมาพลาดไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สา
สาธุ
ธุ
ลาพระเจ้ากันเถิด
ได้กินข้าวอยู่บ้างอะไรเนี่ย
นานาจากเทศบาลตำบลนานาวันนี้ เห็นที่เขาบอกว่าอยู่เทศบาลที่ที่เทศบาลนานาก็บอกว่าวันที่เก้าที่สิบ
โบราณมันมันไม่สิบ สิบสิบเอ็ดว่า แล้วก็นมใต้แล้วก็
อ๋อ เพิ่นว่าเก้าสิบ แต่ที่มาจาก
บาท
จ้า สองต่อจาก
ดนตรี
ว่าจะจะเอาญาติ เราเริ่มเราเราไม่ทำแล้วก็
ที่เขาก็มีอยู่ที่บ้านเขา ไม่รู้แต่ราคา
ว่ามันจะมีวันทำบุญ เดี๋ยวพอเสร็จพิธีได้ ถ้าทำเสร็จเราจะได้
ไม่ได้ถวายไม่ได้ถวาย
ชาวบ้านเลย
ทำบุญถวายโดยที่โรงเรียน